สวัสดีค่ะ FC เห็นไหมเอ่ยว่าใครกำลังเข้าห้องน้ำ เห็นไหมคะ ชาลีนะคะ ชาลีกำลังเข้าห้องน้ำนะคะ แม่หัดให้น้องเข้าห้องน้ำแล้วนะคะ แม่ไม่สามารถที่จะเปิด เขาเรียกว่าเปิดเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าจะตะกุยหาแม่นะคะ นี่ค่ะ กาสะลองนะคะ จะตะกุยหาแม่ เพราะฉะนั้นเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะหาแม่ทันที แม่กำลังหัดให้เขาเข้าห้องน้ำกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองเปิดอันนี้ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่า เผื่อ FC จะได้เห็นชัดๆ อยากให้ FC เห็นอะไรชัดๆนะคะ เอาของเล่นหล่นไปแล้วหนึ่งอัน คือว่าวันนี้นะคะ แม่มีภารกิจนะคะ ก็คือจะต้องพาฝรั่งของทุกคนนะคะ ไปหาหมอ นะคะ น้องหัดเข้าห้องน้ำอะค่ะ แม่เอาผ้ารองไว้เนาะ ผ้าผืนเก่าๆของแม่เนี่ยแหละค่ะ รองไว้ ซักแล้วนะคะ สะอาด ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันดูขมุกขมัว แต่จริงๆสะอาดนะคะ แม่ซักแล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่ให้น้องๆมาอยู่ในนี้กันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะต้องพาฝรั่งนะคะ ไปหาหมอโรคหัวใจในวันนี้นะคะ ก็ยังร้องตามหาแม่กันอยู่นะคะ ก็คงจะต้องขังเอาไว้ตรงนี้ ก่อนไปเดี๋ยวคงจะต้องให้นมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจะต้องเสร็จภายใน2ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าจะต้องกลับมาให้นมเด็กๆด้วยนะคะ เวลาแม่ไปไหนแม่ก็จะขังเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่ขับถ่ายนะคะ ก็คือให้เขาได้ฉี่ เราไปดูกันว่าน้องฉี่ไหม มีนะคะ มีรอยฉี่อยู่นะคะ มีรอยฉี่อยู่ ไม่ต้องร้องค่ะ นี่นะคะ แม่ก็เลยถ่ายความเป็นอยู่มาให้ดูกัน เดี๋ยววันนี้อาจจะถ่ายในเรื่องของการฟีดนมนะคะ คือเขาดูดนมเองได้นะคะ แม่ซื้อจุกนมมาใหม่ เดี๋ยววันนี้คงจะต้องได้ถ่ายให้กับ FC ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปของฝรั่งท้ายๆคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนั่งรถไปดูด้วยกันว่า น้องจะไปหาหมอยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็เลยถ่ายความน่ารักของเด็กๆมาให้ดูก่อนนะคะ ความเป็นอยู่ของเขานะคะ ถ่ายมาให้ดูก่อน ว่ายังไงล่ะลูกอ่ะค่ะ ค่ะ แม่รู้ค่ะ กาสะลองแม่รู้ค่ะ แม่ก็รักลูกค่ะ ชาลี ชาลี ชาลีกำลังสนุกสนานกับของเล่นค่ะ กาสะลองแม่รู้ค่ะ แม่รู้ค่ะว่าลูกรักแม่ค่ะ แม่ก็รักลูก ทูนหัวรักค่ะลูก รักค่ะ ค่ะ รักเสมอไม่เสื่อมคลายเลยค่ะลูก ค่ะ FC ก็รักลูก ใช่ ใช่ เดี๋ยวแม่บอก FC ให้นะคะ แล้วหนูรัก FC เหมือนกันนะคะ ค่ะ คนนี้กาสลองนะคะ ส่วนคนนี้เนี่ยซนมากเนี่ยซ้องปีบเนี่ย สุดๆของความซนค่ะ การเขี่ยละ เก่งเก่งใหญ่ละ เห็นไหม เก่งใหญ่ละ อือหือ อือหือนั่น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  ฉี่ด้วยเล่นด้วยอะไรสารพัดอย่าง นะคะ ค่ะ ค่ะ แม่ต้องเอาผ้ารองนะคะ เพราะว่าทรายมันจะเลอะเทอะเหมือน เวลาเขากระโดดออกมามันก็จะเป็นที่พักทรายไว้ด้วย ใช่ไหมคะกาสลอง ใช่ค่ะ ดูคนนั้นคนนั้นเขามุ่งมั่นกับการเล่นมากเลยค่ะ เขามุ่งมั่นมากเลยค่ะ คนนี้คนนี้ ชาลี เขามุ่งมั่นมากเลยค่ะ อ๋อ รู้จักเล่นของด้วยนะคะ ค่ะ กาสลองเดินตามแม่ใหญ่ค่ะ ไม่ได้ค่ะลูก เดี๋ยวคงต้องจบคลิปตรงนี้ก่อนนะคะ แม่ต้องไปเตรียมตัวก่อนนะคะ ไปทำบล็อกให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเอาฝรั่งไปหาหมอนะคะ นี่ค่ะ กาสลองแม่รู้ เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยคงจะต้องเอาผ้าถุงเน่ามาให้เขากอดกันนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าแม่อยู่กับเขา เวลาแม่ไปไหนแม่จะเอาผ้าถุงเน่าไว้ให้นะคะ ไม่งั้นร้องกันระงมขมขื่นแน่ไม่เห็นแม่ เดี๋ยวต่อกันด้วยคลิปของฝรั่งเลยแล้วกันนะคะ เพราะคลิปนี้ค่อนข้างยาวทีเดียว นะคะ เลยเอามาให้ชื่นใจกันว่าน้องเป็นอยู่ยังไง เดี๋ยวเย็นนี้จะกลับมาทำคลิปฟิตนมให้ดูกันนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างในความน่ารักของเด็กๆนะคะ คือแม่ไม่ได้ทำเลยเพราะแม่ก็ไม่ว่างเนาะ ไม่ว่างจริงๆในช่วงนี้ต้องเขาเรียกว่าสปีดในการทำมาหากินนิดนึงนะคะ ไม่ได้ทำมาหากินให้ตัวเองเนาะทำมาหากินให้เด็กๆนี่แหละค่ะ บอกเลยนะคะ ข้าวเด็กๆก็ใกล้จะหมดแล้ว เราต้องสปีดตัวเองนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเย็นนี้จะกลับมาชดเชยในเรื่องของการฟิตนมและการดูแลเด็ก อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เอาความน่ารักของเด็กๆมาให้ดูก่อนนะคะ คงจะต้องจบคลิปที่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ